พี่นายโทรมานี่ก็เฮ้ยเอาละเรื่องอะไร พี่นายก็บอกว่า คือพี่จะถามว่าไอเพลง Miracle QRRA มันลงสตรีมมิ่งวันไหนเหรอ คือพี่ชอบมากเลยอ่ะพี่แบบพี่ฟังตลอดฟังทุกวันเลย พี่แบบพี่ชอบมากเลยนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอพี่นายเคอรี่ก่อนนะเขาพูดอย่างนี้
ที่นึกกะมุเจคือลวดลายของหัวใจ ความลังเลของฉันมันคือกี กา มูเจ
มาเราจะมาตอบว่าปามา react MV กันยังไง เฮ้ยจริงๆ ตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าทีวีเราสามารถเปิดเพลง Miracle ได้เลย คือหนูอะตื่นเต้นมากเมื่อวานก็กลับไปบ้านแล้วก็นั่งอัดคลิปแบบเปิดจอใหญ่แล้วก็นั่งเอาโทรศัพท์ตั้งแล้วก็อัดแบบ reaction อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งกรี๊ดกันคือหนูอ่ะดูมาแล้วใช่ไหมเพราะว่าเออเราก็ดูเพราะว่าเขาก็จะให้เราเช็คว่าเออโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราดูหลายรอบเพราะว่าต้องพาแบบให้ศิลปินคนอื่นเซเลบริตี้คนอื่นหรืออะไรเงี้ยมา reaction MV เรา ก็เลยดูไปหลายรอบ แต่ว่ามันเป็น draft ที่อาจจะยังไม่ได้แบบ final แบบจ๋าๆขนาดนั้น ก็เลยตื่นเต้นมากที่จะดู MV ที่จะปล่อยไปเมื่อวานอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นครั้งแรกที่เราแบบได้ดูแบบว่าเอฟเฟกต์เต็มๆ ทุกอย่างแบบจัดเต็ม 100%เพราะว่าเหมือนเมื่อวานตอนเย็นเขาก็ถามว่าเนี่ย MV แบบเสร็จแล้วนะ แบบว่าอยากดูเต็มเต็ม100%ไหมนี่ก็บอกว่ายังแล้วกันค่ะงั้นเดี๋ยวหนูรอดูพร้อมกับทุกคนตอน2 ทุ่มอะไรเงี้ย แต่จริงป้าดูไปก็แบบมันแบบมันกรี๊ดไปมันรู้สึกดีใจที่แบบเอ้ยวันนี้มันปล่อยออกมาแล้ว มันเหมือนแบบสิ่งที่เราแบบซุ่มทำกันมานานมาก แบบตั้งใจกันมากๆทุกๆฝ่าย ทีมงานทีมผู้กำกับทีมผู้บริหารทุกคนคือแบบว่าเออสิ่งที่เราซุ่มทำกันมาวันนี้มันแบบได้ให้ทุกคนเห็นสักทีแล้วว่ามันแบบอยากให้ทุกคนเห็นมานานมากๆแล้ว มันก็เลยตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ดู MV เลยถึงแม้ว่าเราจะดูหลายรอบก็ตาม อ๋อแล้วก็จะเล่าเรื่องนี้จริงๆอ่ะจะเล่าตั้งแต่ไลฟ์คราวที่แล้วแล้วเพราะว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่ก่อนไลฟ์คราวที่แล้วก็คือมันมีอยู่วันหนึ่งที่หนูอ่ะก็กลับบ้านมาแบบหลังจากทำงานเสร็จก็กำลังจะกลับมานั่งทำโปรเจกต์เพราะว่าต้องส่งภายในคืนวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนใช่ป่ะแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่เยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบนั่งทำเครียดมากสักพักพี่นายโทรมานี่ก็เฮ้ยเอาละเรื่องอะไร พี่นายโทรมาแล้วนี่ก็รับสายฮัลโหลสวัสดีพี่นายพี่นายก็บอกน้องฟอนตอนนี้น้องฟอนทำอะไรอยู่น้องฟอนว่างคุยไหมสะดวกคุยไหมนี่ก็เฮ้ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่านี่ก็บอกว่าอ๋อได้ค่ะได้สะดวกสะดวกอะไรเงี้ยพี่นายก็บอกว่า คือพี่จะถามว่าไอเพลง Miracle QRRA มันลงสตรีมมิ่งวันไหนเหรอ คือพี่ชอบมากเลยอ่ะพี่แบบพี่ฟังตลอดฟังทุกวันเลย แล้วคือตลอดที่พี่นายพูดอะ background พี่นายก็คือมีเสียงเพลง Miracle อยู่ตอนนั้นคือเหมือนพี่นายอะเปิดแบบกรอวนๆไปเรื่อยๆ เออ นี่ก็แบบโหถ้าคิดในใจที่ทางพี่นายจะชอบจริงๆนี่ก็บอกว่าเออมันน่าจะลงแบบวันที่ MV ปล่อยอะพี่อะไรประมาณเนี้ย พี่นายก็เหรอ อ๋อโอเคโอเค คือพี่แบบพี่ชอบมากเลยนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอพี่นายเคอรี่ก่อนนะเขาพูดอย่างนี้ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอพี่นายเคอรี่ก่อนเลยอะไรสักอย่างจำคำพูดเป๊ะๆไม่ค่อยได้ แล้วนี่ก็บอกว่าอ๋อพี่นายอย่าบอกนะว่าแค่นี้เหรอ พี่นายบอกว่าใช่พี่โทรมาแค่นี้แหละ โอเคนะน้องฟอนแบบเออพี่ชอบมากเลย Miracle นี่ก็แบบพี่นายแม่ง made my day วันนั้นมากๆ เพราะว่าวันนั้นกำลังเครียดกับโปรเจกต์อยู่แล้วพี่นายโทรมาตอนแรกก็เอาละจะเกิดเรื่องอะไรไหมอ๋อเป็นเรื่องน่ารักน่ารักแบบความน่ารักของพี่นายอะที่แบบโทรมาแค่ถามว่าจะลงสตรีมมิ่งวันไหนพี่อยากฟังแล้วพี่ชอบมาก แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตัวเองจะแบบมาแข่งกับคาร่าเป็นเคอรี่ นั่นแหละแล้วแบบหลังจากจบวันนั้นก็แบบฉันอยากจะเล่าในไลฟ์ให้ทุกคนฟังมากเลยเรื่องนี้ เอ้ยเมาพี่เชอร์ดีกว่า หนูอะเอ็นดูพี่เชอร์อันนึงมาก เห็นคลิปฮาโลวีนที่พี่เชอร์ลงมาที่ใส่เป็นเหมือนไอ้ผ้าคลุมสีขาว แล้วก็ไปตามที่ต่างๆใช่ไหม แล้วหนูก็ไปเมนเป็นแบบอีโมจิแบบตาแบบเยิ้มๆแบบปิ๊งๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเมนถ้าจำไม่ผิด3อัน แล้วแบบหนูไม่คาดคิดว่าพี่เชอร์จะตอบสิ่งนี้กลับมาก็คือโอ้โอ้กลัวเราเหรอขอโทษนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นใช่ word ประมาณนี้หรือเปล่าแต่เออมาประมาณเนี้ย แล้วคือหนูเอ็นดูพี่เชอร์มากเพราะว่าหนูอ่ะจริงๆอีโมจิเนี้ยคือแบบพี่เชอร์ทำไมแบบน่ารักจังอะไรเงี้ยแบบโอ๊ยพี่เชอร์มันเป็น feel นี้ แต่พี่เชอร์อ่ะหนูว่าหนูกลัว <laughs> คือรู้เลยว่าเป็นพี่เชอร์ต่อคือแบบพี่เชอร์ก็คือพี่เชอร์จริงๆ น่ารัก ใช่ ใช่ไหมเห็นเมนนั้นใช่ป่ะนี่ว่าแบบไม่ใช่แค่หนูคนเดียวที่คิดอะคนอื่นน่าจะคิดเหมือนกันอุ้ยเราเมาใช้ให้นินเนาะ <laughs> แล้วแบบแล้วหนูอะก็เลยแบบพอพี่เชอร์มาตอบหนูใช่ป่ะหนูก็เลยแบบนั่งไล่ดูคอมเมนต์คนอื่นแล้วมันมีอันนึงที่พี่เป้อะคอมเมนต์ว่าใคร อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เชอร์ตอบตรงมากผี เอ็นดูมากพี่เชอร์น่ารักมาก คือแบบปกติคนอื่นอาจจะตอบแบบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยเออพี่เป้เขาก็แค่กวนๆใช่ไหมว่าใครอะไรอย่างเงี้ยพี่เชอร์ผี น่ารัก ใช่พี่เชอร์ก็คือพี่เชอร์อะเออซึ่งแบบเออน่ารักดี ชอบมาก ตลกอันนี้เผาได้เผาได้เพราะชีให้นินไลฟ์ตอบโต้ไม่ได้ครับ แต่ว่าชีให้นินสามารถไลน์มากริ้งเดียวได้เลยนะ <laughs> เป็นคนซื่อๆใช่ มันแสดงให้เห็นว่าเอ้ยพี่เชอร์แบบไม่มีพิษมีภัยไงแบบตรงมากเป็นคนซื่อๆสุดๆ
อ๋อพี่ซานจริงเหรอคลิป react ปล่อยแล้วเหรอ พี่ซานน่ารักมากทุกคน ตอนนี้ถ้าจบไลฟ์ไปดูได้นะคะใน TikTok เนาะคาร่ามีคลิป reaction มาแล้วนะ กับพี่ซานนะคะซันแบรี่พี่ซานน่ารักมากวันนั้น แล้วคือหนูอะคลิปหนูอะแทบไม่ได้ลงเลย คือหนูไปถ่ายนะทุกคน แต่แค่เขาจะมีวางตารางไว้ว่าเออวันนี้จะปล่อยคลิป reaction ของใครของใครของใครบ้าง แล้วหนูอะดันไปถ่ายของคนที่แบบปล่อยแบบอาทิตย์แบบหลังๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยยังไม่เห็นหนูเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะเริ่มมาแล้ว แต่นิกกี้คือเป็นทูตจริง ๆ แบบเป็นทูตของวงการเหรอ <laughs> แต่ว่าต้องยอมใจนะน้องขยันมาก เพราะว่าคือจริงๆอะเขาเหมือนให้เราแบบว่าหาคนที่เออเรารู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาช่วยถ่าย reaction อะไรอย่างงี้ ให้ แล้วนิกกี้ก็ list คนมาเยอะมาก <laughs> ใช่ ก็ใครว่างก็ไปอะไรประมาณเนี้ย นิกกี้ก็เลยจะออกเยอะ ใช่ แต่ว่าน้องขยันมากนะคะ ต้องยกความดีความชอบให้แอดนก
ฝนตกแล้วนึกถึงงาน CAT ฝนทำให้เปียกฝนทำให้ปลื้ม งาน CAT คือแบบตอนแรกพวกหนูเครียดมาก เพราะว่านั่งแบบนั่งภาวนาอยู่ว่า เอ้ย ขอแบบขอแสดงก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งตกก็คือมันก็นะ ตกตอนเราพอดี แล้วพวกหนูก็สู้ชีวิตกันมาก คือพื้นมันลื่นมากทุกคน ปกติรองเท้าอ่ะมันมีความไม่ได้แบบไม่ได้เดินแล้วแบบว่าเอียดขนาดนั้น คือมันยังมีความลื่นอยู่รองเท้า แล้วพื้นวันนั้นก็ลื่นแบบฝนก็ตกพื้นเปียกบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีท่อนหนึ่งที่หนูจะต้องย้ายจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งใช่ไหมเพลง Miracle อะแล้วแบบเดินไกลมาก แล้วหนูก็ตอนกำลังจะเดินหนูแบบ ฮึบ แล้วก็รีบซอยขา ถ้าไปย้อนคลิปดูอะขาหนูจะซอยแบบซอยแบบทีๆอะแล้วก็ไปเต้นต่อเพราะว่ากลัวลื่น <laughs> ตลกลมเป็นเมนเธออะเออ แต่ว่าพอไปดูคลิปแล้วมันก็ชอบนะ ตอนแรกก็แบบ โอ๊ยทำไมฝนแบบคุมกำเนิดเราแบบทำไมแบบมันไม่เลิศเลยอะไรเงี้ย แต่พอมาดูเออ มันก็แอบเหมือนเอฟเฟกต์เหมือนกัน พอมีแล้วลมมันมาถูกจังหวะไง เออ มันมาจังหวะที่เราร้องอยู่พอดีก็เลยแบบ สวยสะบัด
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.